หน้านี้ไม่มีอะไรดีกว่าน้ำแข็งใสอีกต่อไปแล้วค่ะ
เออเอาๆ ถูกต้องครับ
ไปที่พิษณุโลก
ที่ไหนครับ?
ป้าท่านนี้ขายอยู่ในวัดเลยโอ้ตอนนี้ลูกค้าเยอะเห็นไหมสารวน
อืม เออๆครับ โอ้ นี่แบบบ้าน ๆ เลยเนี่ยอืมใต้ต้นไม้ด้วยเนี่ย
แน่นอนค่ะขายอยู่คน ข้างๆเป็นโกศหรือเปล่า
เออ ครับ
ข้างๆเป็นอนุสาวรีย์เก็บกระดูกหรือเปล่าคุณป้า
โอ๊ย เออๆ ถูกต้องเลยเนี่ย
มันก็เย็นๆกันไปละค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปดูว่านี่นี่คือคุณป้าที่ขายมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ
อืม ครับ โอ้โฮ
สี่สิบ ปีค่ะ ชาววังทองเขารู้จักคุณป้าเป็นอย่างดี
เออ เออ ครับ
ขนมหวานของป้านั้นถือว่าสุดยอดค่ะ ขายอยู่ในวัดและอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ
อืม
ป้าบุญช่วยคงเสมออายุ
อื
หกสิบหกแล้ว
มครับ
ขายอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาค่ะ
เออ
ปักหมุดอยู่ใต้ต้นหูกวางต้นนี้
เออๆครับ
สี่สิบ ปีมาแล้ว ขายก็มีของที่จะต้องบอกว่าร้านขนมหรือว่าร้านน้ำแข็งใสทั่วไปมีทุกอย่างนะคะ
เออ ๆ อืมครับ
จะมีมีอะไรบ้างไปดูค่ะ
เออ ๆ
ก็มีพวกไส้ต่างๆ มีน้ำเชื่อม มีน้ำแข็งบด
อืม
มีลูกชิดเฉาก๊วยขนมปัง อันนี้ปกติค่ะแต่ถามว่า
เออๆครับ
เอ ธรรมดาเอกลักษณ์ของน้ำแข็งใสมันต้องมีกระต่ายไว้ใสเนาะ
อืม
แล้วก็
ถูกต้องครับเออๆ
มีที่จับน้ำแข็งแล้วก็ใสๆทำไมป้าไม่มีอ่ะ
ครับ เออ
ไม่เห็นป้าใส่น้ำแข็งเลยค่ะ แล้วป้าก็ขาย ยี่สิบ บาทอย่างนี้ป้าก็บอกว่า
ๆ อื มครับ
ไม่ไหวละจะใสไม่ไหวแล้วก็เลยเอาน้ำแข็งใส่ขันไว้
เออๆ อา
เวลาลูกค้าเยอะๆตักใส่ตักใส่เลย
อ๋อครับ
ไม่มาใส่แกะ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 อุ้ยใส่ดอกมะลิด้วยนะคะ
เออ <chuckles>
ก็ถือว่าเป็นแบบโบราณเห็นไหม ป้าบอกฉันอยู่คนเดียวฉันชื่อป้าบุญช่วยก็จริงแต่ไม่มีใครช่วยฉันเลยนี่
เออครับ เออ
ก็ขายอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
เออปลาช่วย
เอาน้ำแข็งใส่กระติกใส่ถังไว้แล้วก็คว่ำใส่คว่ำใส่
อืม
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เออครับ
ช่วงนี้คลายร้อนกันไปได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ขายน้ำแข็งใสนะคะ
อืม
เพราะมันร้อนจริงๆ
เออ
แล้วลูกค้าก็เยอะด้วย นั่งกินก็ชื่นใจสบายใจ
อื มครับ
ไปให้กำลังใจป้ากันได้ค่ะ ที่วัดทองวรารามเปิดบริการทุกวัน
เออ
วงเล็บยกเว้นวันไหนป่วยก็ไม่มานะจ๊ะ อย่าว่ากัน
<chuckles> เออ
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามค่ะ
นะ
ร้อนๆแวะไป
เออ
เย็นใจตั้งแต่เห็นเมนเห็นโกศแล้วล่ะค่ะ
โอ้ ใจ ใจคุณเนี่ยนะ โอ
อืม อันนี้อะไรเนี่ยเผือกเนาะ
้ยนะครับ เผือก เผือกนะครับ ก็หั่นไปอย่างงี้ โอ้ เป็นวิ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะ
ชาวบ้านจริงๆอ่ะได้อารมณ์มากเลย
นี่มันเป็นเสน่ห์ครับ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง